วันพฤหัสที่สิบสามค่ะสิบสามพฤษภาค่ะวันนี้หญิงมาถึงเขาน้อยเย็นนะคะหกโมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่วงเช้าหญิงไม่ได้ออกมานะคะเที่ยงก็ไม่ได้ออกมันร้อนค่ะ มาค่ะ เดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไป ค่ะลุย
หมู่ปักนะเจ้าก็บินเวียนวนโผพระจากคอนบินจรเข้าพนา
โมงเย็นค่ะเพื่อน
แววชะนีมันร้องเรียกหัวเสียงดังฟังเรารัวเรียกหัวกองมา ทั้งเก่งทั้งกวางเยื้องยางเร่มยาลุกโลดโดดภาวะเสือมาวันเกร โนนแหน่งหัวกระทิงนะนี่เอ้ยมันวิ่งจะจนกระเทือน ไอ้นั่นนกยุงและนกกระทุงนำเทือนมันขยับขยื่นและเดินขยโยกยงเย่งไก่กระทันเสียงคันเจยแจวดูเบาเจ้าแววมาเช้าแล้วอย่าได้เกรง
ดีค่ะ
ออกไปหากินแดนดินมันเองฟังดูคลายเพลงแล้วธรรมชาติแดนดง
ส่อง แล้วนะคะเพื่อนๆไม่ไหวอะมืดแล้วค่ะ เดินลงแล้วค่ะ
อ๋อ
มืด
อย่ามาพึ่งแจ้งแสงทองอาทิตย์โตต้องทั่วท้องนภา หมู่ปักนะเจ้าก็บินเวียนวนโผพระจากคอนบินจรเข้าพนา
เขาแล้วนะคะเพื่อนๆมืดแล้วค่ะหกโมงครึ่งแล้วค่ะ เดินไม่ถึงยอดเขานะคะ มืด ถึงไม่มากลางวันเพราะว่ามันร้อน
โออารีดังก่อนยังเคยชื่นบานทุกทุกวันรื่นรมสมใจ ถึงยามราตรีเราเรานารีทั่วไประเริงใจ ร้องรำตามเสียงเพลง เรามาสนุก
ถึงตีนเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ
ทุกใด ไม่มี ถึงใครยำยีไม่คิดกลัว
หลวงชุมพรเย็นแล้วนะคะวันนี้หกโมงเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศยามเย็นของกรมหลวงชุมพรค่ะ หกโมงเย็นค่ะ เพื่อนๆตรงนี้ ฝั่งท่าแพนะคะเนี่ยแหละที่เห็นเขียวๆนั่นก็ หัวเขาแดงนะคะเพื่อนๆยามเย็น
เนี่ยไม่ใช่ไหม ไม่มีถุงเท้านี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้เป็น
เพื่อนๆหกโมงเย็นแล้วค่ะหญิงมา วันนี้หญิงมาเย็นแล้วค่ะหกโมงเย็นหกโมงครึ่งค่ะตอนนี้ หกโมงครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สงขลาตอนหกโมงครึ่งแหลมสมิหลา สงขลาตอนหกโมงครึ่ง ที่แหลมสมิหลาค่ะเพื่อนๆ นะคะ บรรยากาศโมงครึ่ง ค่ะเพื่อนๆน้ำเต้าหู้ ไปกินมื้อเย็น แค่นี้ค่ะตอนมื้อเย็น ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ ใส่มีลูกดงลูกเดือย หัวมันฟักทองถั่ว แมงพับเอ้ยไม่ใช่ อะไร แมงลักด้วยแล้วก็ฟักทองแล้วก็ลูกเดือยถั่ว เต้าหู้งาดำค่ะทรงเครื่องซื้อมาจากหลังโรงเรียนมหาวชิราวุธค่ะมื้อเย็นมื้อค่ำประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องกินเยอะ